วันนี้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับหน่วยงานและสถาบันการเงิน สิบสอง แห่ง เป็นการต่อยอดโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทย และมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย ที่มีการช่วยเหลือและปรับโครงสร้างหนี้ให้ครูที่เข้าร่วมโครงการไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านบาทรวมไปถึงการเจรจาลดดอกเบี้ยกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศ โดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าความร่วมมือกันในครั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครูอย่างยั่งยืน โดยดึงจุดแข็งของแต่ละหน่วยงานเข้าช่วยเหลือจัดการแก้ไขหนี้สิน และการอบรมความรู้ปลูกฝังวินัยทางการเงิน
ในส่วนของเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้หรือเรื่องของการชะลอเรื่องของทางกฎหมายต่างๆซึ่งมีทั้งกระทรวงยุติธรรมสถาบันการเงินที่เกิดคุณครูมีหนี้สินด้วยมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในส่วนของสหกรณ์ครูเนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มต่อไปซึ่งเราก็คงจะมีอีกกลุ่มที่ต้องมาร่วมกันด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นกลุ่มภาพใหญ่ซึ่งเราก็อยากให้มีการเชื่อมโยงระดับข้างบนเพื่อที่การทำงานระดับภูมิภาคเนี่ยจะได้สามารถจะเป็นนโยบายร่วมกันต่อไปนะคะซึ่งก็จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณครูในการที่จะทำงาน
ปัจจุบันครูทั่วประเทศเป็นหนี้อยู่ทุกสถาบันการเงินกว่า เก้าแสน ราย วงเงินรวม หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท ส่วนใหญ่เกิดจากการวางแผนทางการเงินที่ไม่มีระบบ และในปีที่ผ่านมามีครูลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างหนี้กว่า สี่แสน ราย วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยในปีนี้จึงตั้งเป้าปรับโครงสร้างหนี้ให้ครูที่เข้าร่วมโครงการอีกกว่าร้อยละเก้าสิบ คณิษฐาลือสัตว์ รายงาน